เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
น่าจะนอน
นอนอยู่ใช่ไหมครับ
ตกใจรู้ว่าหางงู
สวัสดีครับพบกับ Hidden Ayutthaya ครับ วันนี้ครับผมมาอยู่ที่วัดร้างแห่งหนึ่งนะครับแถวริมคลองขุนละครชัยครับ เป็นวัดที่ผมดูในเอกสารคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมครับว่าที่เนี่ย เป็นท่าเรือจ้างด้วยนะครับวัดนี้เป็นวัดร้างที่ชื่อว่าวัดนาคครับ ก็การเดินทางเข้ามาวัดนาค ในวันนี้นะครับ คือเดี๋ยวนี้ก็สามารถที่จะเดินผ่าน พื้นที่ส่วนบุคคล ของบ้านคนได้แล้วนะครับก่อนจะเข้ามาก็ต้องขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อน แต่ผมเคยเข้ามาเมื่อ6ปีที่แล้วนะครับ6ปีที่แล้วเนี่ยผมจะเข้าอีกทางหนึ่งเป็นทางที่อยู่ติดถนนครับ ปรากฏว่าผมต้องมุดป่าครับ มุดป่ากันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ารกทึบมาก ตามพี่เข้าไปดิไปเดินข้ามสะพาน เดินข้ามสะพาน
ถ่ายรูปด้วยนะ
ครับ นะครับ อ๋อนี่ไงเจดีย์วัดนาค เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
น่าจะนอน
นอนอยู่ใช่ไหมครับ
ตกใจรู้ว่าหางงู
หากินทั้งวัน
ผมตกใจเลยครับ <laughs> นึกว่าอะไร
คิดว่างูเหลือมด้วย
ใช่ครับ
โอ้ย อะไรเนี่ยไอ้ตัวเงินตัวทอง
โอ้โห
โอ้ยทำไมมันขึ้นอยู่ตรงนี้วะ
ที่นอนไม่มีที่นอนแล้ว
อ๋อนอนอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับตอนแรกนี่ผมนึกว่าหางของงูครับ หางของคุณเห่าหรือคุณจงอางครับแต่ไม่ใช่ครับพอดีลุงที่มาด้วยบอก ยับยั้งผมไว้ก่อนครับ ว่ามันเป็นหางของตัวเงินตัวทองครับ
มันโดนมันกลัวคนเหมือนกันคนก็กลัวมันมา
เกือบวิ่งกันแล้วครับ ผมกับลูกชาย เข้าไปแล้วครับ
แล้วเข้าไปมั่วทางโน้นหมด
โอ้โหเข้าไปแล้วครับ หลังจากที่เจอเจ้าตะเข้น้อยเมื่อกี้นะครับลูกชายผมก็ไม่กล้าเข้าแล้วครับ นะครับเขาก็อยู่ใกล้ๆกับคุณลุงเนี่ยแหละครับ นะครับด้านหลังผมนะครับ รอยขุดจนพรุนเลยนะครับของ ปรางวัดนาคปรางที่เหลืออยู่เพียงองค์เดียว กลางป่าแห่งนี้ครับ คือพระปรางอันนี้อาจจะไม่ใช่พระปรางประธานนะครับแต่อาจจะเป็นปรางรายหรือปรางบริวารที่เหลืออยู่เพียงอันเดียวนะครับ พระปรางหรือว่าเจดีย์ที่เป็นประธานเนี่ยก็คงจะไม่เหลือแล้วล่ะครับเพราะว่ามันผ่านกาลเวลามาค่อนข้างนานมาก แล้ววัดนี้ก็มีสภาพเป็นวัดร้างไปแล้วนะฮะ แต่ที่มีความสำคัญในทางประวัติศาสตร์ก็คือวัดนาคเนี้ยถูกบันทึกเอาไว้ในเอกสารคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมครับว่าที่เนี่ยเป็นท่าเรือจ้างนะครับเป็นวัดนาคท่าเรือจ้าง ที่อยู่ตรงคลองขุนละครชัยครับ ท่าเรือจ้างที่มาจากฝั่งเกาะเมืองเนี่ยนะครับก็จะมาจากท่าวังชัยนะครับซึ่งจะอยู่ทางทิศใต้ของเกาะเมือง กรุงศรีอยุธยานะครับซึ่งก็อาจจะอยู่ใกล้ๆกับวัดวังชัยนั่นแหละครับ แล้วก็นั่งเรือจ้างมาแล้วก็มาขึ้นที่วัดนาคแห่งนี้ ทำไมที่วัดนาคนี้ถึงมีท่าเรือจ้างครับ ถ้าเราไปเช็คในเอกสารคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรม ถ้าเราไปเช็คในเอกสารฉบับเดียวกันนี่แหละครับก็จะมีข้อมูลที่บอกเอาไว้ว่า ตรงปากคลองขุนละครชัยเนี่ยนะครับฝั่งตะวันตกเนี่ย มันจะเป็นพื้นที่ของตลาดบ้านจีนนะครับมีตลาด ค้าขายของคนจีนและที่สำคัญนะครับตรงจุดนี้นะครับมีโรงชำเราบุรุษอยู่ด้วย นะครับโรงชำเราบุรุษเนี่ยนะครับก็เปรียบเหมือนกับเป็นก็คือซ่องโสเภณีในสมัยกรุงศรีอยุธยานั่นเองครับ แสดงว่าพื้นที่ฝั่งตะวันตกของคลองขุนละครชัยเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่เศรษฐกิจครับเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่มีทั้ง ห้างตลาดแล้วก็สถานเริงรมย์ ที่ผู้คนนิยมมาเที่ยวกันณจุดนี้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับคนที่จะมาซื้อของ ที่ตลาดบ้านจีนหรือว่าหนุ่มๆที่จะมาเที่ยวโรงชำเราบุรุษนะครับถ้าใครไม่มีเรือส่วนตัวเนี่ยนะครับก็คงจะต้องนั่งเรือจ้างจากท่าวังชัยแล้วก็มาขึ้นที่วัดนาคแห่งนี้ครับ เมื่อ6 ปีที่แล้วเนี่ยเข้ามานะครับแล้วก็เจอปรางองค์นี้ ตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางป่าเลยครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยตอนที่เข้ามาครั้งแรกเนี่ยเป็นป่าที่ทึบมาก ต้นไม้จะเยอะกว่านี้ครับ แล้วเราก็จะเข้ามาสุดแค่ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอถัดจากพระปรางไปเนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็นต้นไม้ขึ้นแบบทึบเลยไม่สามารถที่จะเดินได้ แต่วันนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะโปร่งโล่งกว่าครั้งก่อนๆครับ แล้วก็ดูแล้วมันเป็นเนินครับมันเป็นโคก เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูนะครับ อาจจะมีอะไรดีๆรออยู่ที่โคกอันนั้นได้ไปชมกันครับ ตรงนี้เหมือนเป็นโคกนะฮะเนี่ย
คล้ายลานกว่าลานอะไรสักอย่าง
เหมือนเป็นสวนป่าในกรุงเทพ
อ๋อ
แต่เขาไม่มีใครมาทำเป็นสวนป่า นี่ตรงนี้นี่
นี่ไงมันมีหินด้วยว่ะหินตรงนั้นน่ะ
อ๋อจะมีแบบอิฐกระจัดกระจายอยู่ตามตรงนี้ใช่ไหมครับไหนอะไรนะครับ
ศิลาแลง
โอ้โหศิลาแรง โอ้โห มีศิลาแรงซุกอยู่นี่ด้วยนี่แสดงว่าเป็นวัดเก่านะเนี่ย อ๋อถ้าเดินเข้าไปอีกนะครับก็จะเป็นอะไรนะครับ
สวนเราก็ซื้อที่เป็นสวน
เนี่ยเป็นหินเก่านั้น
อ๋อเป็นโคกโอ้โห อิฐอันนี้นี่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยครับ
เนี่ยดู
สมบูรณ์มากอันนี้
อะไรก็ของเก่าหมดแหละ
โอ้โห
ของโบราณหมดเลยต้นหนามเนี่ยมีต้นหนาม
อ๋อมีหนามนะฮะ
ต้นหนามเดินตามพ่อ
อ่ะ โอ้ย อันนี้นี่มีเยอะกว่าที่คิดนะครับเนี่ย มีอิฐเยอะนะครับเนี่ย มีอิฐเยอะนะครับแล้วก็อ๋อตรงนี้ก็เป็นศาลพระภูมินะครับ อ๋อตรงนี้เป็นศาลพระภูมิครับ แล้วก็มีชิ้นส่วนของ ปูนปั้นครับ มีชิ้นส่วนของปูนปั้นวางอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเราก็โอ้โห โอ้นี่เป็นชิ้นส่วนของเศียรพระพุทธรูปครับ เนี่ยนะครับมีเม็ดพระศพ อยู่ด้วยนะครับโอ้โห นี่นะครับหลักฐานโบราณวัตถุที่อยู่บนเนินโบราณสถานของวัดนาคครับ โอ้โห เนี่ยนะครับเพิ่งพบครั้งแรกเลยนะฮะ ก็จะขอวางเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ ชิ้นส่วนอื่นๆเนี่ยก็น่าจะเป็นชิ้นส่วนของพระพุทธรูปเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยไปแล้ว นี่คือวัดนาคนะครับ รู้สึกจะมี2โคกนะฮะ นะครับมีตรงนี้1โคกนะครับโคกที่มี ศาลพระภูมิอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พอเดินเลยลงมาเนี่ย ก็จะเจออีกโคกหนึ่ง นะครับโอ้ต้องเนี่ยครับ มีอิฐอยู่เยอะเลยครับ ครับอ๋อมีเป็นร่องรอยของ เป็นปูนครับชิ้นส่วนปูน โอ้ น่าสนใจทีเดียวครับ เหมือนจะเป็นชิ้นส่วน ของอะไรสักอย่าง นะครับอาจจะเป็นชิ้นส่วนของเจดีย์ก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับมีแบบมีเป็นมุมอย่างนี้ด้วย นะครับก็ยังดูไม่ออกนะครับว่าเป็นชิ้นส่วนของอะไร มีโคกหนึ่งนะฮะ อ๋อ โอ้โห อิฐเยอะกว่าที่คิดครับ เนี่ยครับ ขนาดสมบูรณ์เลยนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่วัดเนี่ยแหละครับ พื้นที่ของวัดนาค นะครับ แล้วก็พอข้างหลังไปเนี่ยก็จะเป็นป่าแล้วฮะ ถ้าเกิดว่าทะลุป่าตรงนี้ออกไปนี้เป็นอะไรแล้วครับ เป็นทุ่
ใช่ตุ้ง
งตักกรานหรือเปล่าฮะ
ใช่
อ๋อ ก็เป็นทุ่งแล้วนะฮะ โอเค ก็ อันนี้คร่าวๆนะฮะ ไป จริงๆวัดนาคเนี่ยมันจะอยู่ ใกล้กับคลองตะเคียนนะครับ ซึ่ง ในเอกสารคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมนะครับ เขาบอกเอาไว้ว่า วัดนาคเนี่ยเป็นท่าเรือจ้าง ท่าเรือจ้างจาก จะวิ่งระหว่างตรงท่าวังชัยนะครับ ท่าวังชัยนี่อยู่ในเกาะเมืองนะครับ ก็น่าจะใกล้ๆกับวัดวังชัยนะครับ แล้วก็ท่าเรือจ้างวังชัยเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรือที่ เป็นเรือจ้างโดยสารวิ่งมาขึ้นที่วัดนาคแห่งนี้ นะครับ โอเค นะครับ ก็ เดี๋ยวเดินลุยออกไปนะครับ ก็เท่าที่เห็นนี่คือ มี2โคกนะครับ
วัดนาคปากคลองขุนละครชัย นอกจากจะปรากฏอยู่เพียงแห่งเดียวในเอกสารคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมแล้ว ยังไปปรากฏชื่ออีกครั้ง ในเอกสารนิราศทัพเวียงจันทร์ ซึ่งเป็นหนังสือที่นิพนธ์โดยหม่อมเจ้าทัพในกรมหลวงเสนีบริลักษ์ ซึ่งได้เสด็จโดยทัพหลวงเพื่อทำศึกกับเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์ ซึ่งในนิราศนี้ก็ได้บรรยายถึงการเดินทางเข้าไปยังกรุงเก่าความว่าถึงเกาะเรียนรอบรกล้วนหย่อมหญ้า สำคัญว่ามีคลองเจียวน้องเอ๋ย นาวาพายใกล้ชิดเข้าติดเกย ต้องค้ำเลยเข้าเกาะจำเพาะไป ด้วยมัวมืดเมฆาในนาเวศ สุดสังเกตที่ว่าเกาะอยู่ตรงไหน จนเลยทางลับบางตำบลไป สังเกตได้แต่ที่คลองตะเคียนมา ถึงวัดนาคปากช่องปราการใหญ่ แลวิไลดังหนึ่งเทพเรขา มีเขื่อนรอบขอบงามอร่ามตา เหมราปักเรียงอยู่เคียงกัน นาวาล่องพ้นคลองตะเคียนลัด ถึงอาวาสนามวัดพุทธไทยสวรรค์ จากบทกลอนในนิราศทัพเวียงจันทน์นี้เองที่ได้ปรากฏชื่อวัดนาคอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเมื่อพิจารณาถึงเส้นทางการเดินทางแล้วนะครับก็สามารถเทียบได้ว่า ขบวนเรือนะครับได้มาถึงที่เกาะเรียนแล้วก็ได้เลี้ยวเข้าคลองตะเคียนซึ่งสบกับแม่น้ำเจ้าพระยาทางด้านทิศใต้ของกรุงศรีอยุธยา เขาล่องผ่านเข้าไปในคลองตะเคียนนะครับ แล้วก็เข้าไปออกทางปากคลองตะเคียนทางด้านทิศใต้ที่อยู่ด้านข้างของโบสถ์โยเซฟนะครับซึ่งทางด้านฝั่งตะวันตกของปากคลองขุนละครชัยตรงทิศใต้ของเกาะเมืองก็เป็นที่ตั้งของวัดนาคนี่เอง นั่นแสดงว่า ในสมัยรัตนโกสินทร์ ยังปรากฏอาคารความเป็นวัดอยู่ อีกทั้งยังมีตัวเหมราปักเรียงอยู่รอบวัดซึ่งเป็นสิ่งที่ระบุถึงตัวตนของวัดนาคที่ยังปรากฏอยู่มาจนถึงช่วงต้นรัตนโกสินทร์
ก็หลังจากที่สำรวจโคกครับสองโคก ที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับ ก็เป็นไปได้เลยครับว่า เนินว่าสองโคกนี้น่าจะเป็นเนินโบราณสถานที่ถูกฝังเอาไว้อยู่ใต้ดินแน่นอนครับแล้วถ้ามีการขุดแต่งเปิดหน้าดินขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย เราก็คงจะได้ อาจจะได้ทราบคำตอบอะไรดีๆเกี่ยวกับวัดนี้เพิ่มเติมครับ เอาละครับการสำรวจวัดนาคในครั้งนี้ก็สิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกับ Hidden Ayutthaya ในตอนหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ